ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะตอนนี้เจด้าอยู่ที่ร้าน
สวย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 
Enjoy นะคะหมูกระทะนะคะและทีนี้นะคะเจด้าก็ตำส้มตำมากินนะคะดูตำเล็กน้อยปกติจะทำเยอะกว่านี้แต่จริงๆก็ตำเยอะค่ะได้สองจานนะคะ โอ้ย
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆเมื่อกี้ชิมแล้ว
หมูกระทะก็น่ากินมาก
อืมอร่อย
เผ็ดมาก
เผ็ดแล้วก็อร่อยด้วยอร่อยไหม
อร่อยแต่เผ็ด
คุณชอบเผ็ดๆเนี่ย เพื่อนเจด้าไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะคะหลายคนเลย แล้วก็ไม่ชอบกินผักด้วย
อันนี้อร่อย
อืม แป๊ะ เด็ดมาก
เราซอนเราพวกเราอ่ะ
ไอสัตว์อย่างพลาดอ่ะ ที่หลัง เออโคตรพลาดเลยเราออกมาเร็วเกินไปเว้ย
อร่อยอ่ะ
ไม่งั้นกูได้กวนตีนคนต่อ เพราะวันนี้กูกวนตีนอยู่
แซ่บแม่อุ้ยควันเขาหนากูเต็มเต็มเลยสู อืม แล้วร้อนๆหมูร้อนๆแล้วนะ อืม อืมอร่อย
อยู่สองอันอยู่อันอย่างเดียว โอนให้ มอสถึงน้ำจิ้มไหม
ต่อไปนะคะก็เป็นเมนูอาหารว่างนะคะลำไยทอดลำไยทอดนะเคยกินไหมคะอันนี้เป็นลำไยทอดนะคะเนื่องจากลำไยมีเออเปลือกลำไยมีความกรอบกรอบข้างนอกนุ่มในมากจะได้ให้ฟังเสียง โอ้ยได้ยินอยู่หรอคือที่ไม่ได้ยินอ่ะ ฮะ เปลือกนี่แบบปกติลำไยทั่วไปจะมีความนุ่มของเปลือกแต่อันนี้ ลำไยทอดชัดๆค่ะเป็นไหมคะ แต่ข้างในนุ่มนะคะ มันจะมีกรอบนอกนุ่มในข้างในเข้าไปอีกแข็งเนื่องจากเป็นเม็ด กินเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เกือบสองทุ่มกำลังนั่งกินของหวานนะคะมาตั้งแต่หก ห้าโมงกว่า บอกเลยว่าเรียด้าเข้าร้านไหนร้านเจ๊งค่ะ กินเรื่อยๆ ต่อไปนะคะ กินผลไม้เสร็จแล้วก็จะไปกินลูกชุบ กิน เครื่องของ เครื่องของหวานทุกอย่างเลย ไป ไอติมค่ะ กินผลไม้ไปแล้วสามจาน ไอติมไอติมถ้วยแรกค่ะนาทีก้อน
ดูกินไอติมหมดสองถ้วยละนี่ถ้วยแรก
ไป ไม่รู้ว่าไอติมอะไรอ่ะอันนี้แต่ไอติม
รถรถ
โอ้ยตาย ไอติมหล่น
เอาช็อกโกแลต
อืม
กับ
อร่อย
กับ
มีรสมะนาวด้วยค่ะ อร่อย ไอติมมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วตอนเด็กๆอาจจะน่าชอบมากเลย มันจะถ้วยละห้าบาทแล้วก็ แล้วก็เจด้าก็จะชอบซื้อหลายๆครั้ง
เดี๋ยวกูจะเช็ดหน้าก่อนกูจะไปอาบน้ำไม่ไหวแล้วหน้ากู สงสัยกูต้องทำแบบ
เดี๋ยววัน
แน่เลย ให้ดูหน้ามัน เอาง่ายนะวันเนี้ย
ต่อไปนะคะเป็นรสมะนาว
รอบ ต้องเช็ดไอ้นั่นออก
ไอติมของวอหรือเปล่าก็ไม่รู้เออของวอแหละ
โทนเนอร์ แต่ก่อนขวดใหญ่มันขายเก้าเก้าตอนนี้ร้อยแปด
เดี๋ยวย้ายไปกินอีก สามถ้วย
กูตื่นขึ้นมาเว้ยร้อนกูแล้วเหี้ยแทน
<laughs> เอ้ยทำไมดูเล่นจังเลยเจด้าหนึ่งชั่วโมงคือเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงผ่านไปสองทุ่มครึ่งค่ะ เบื่อมาก เบื่อมากคือนั่งรอให้มันย่อยให้มันย่อยมันไม่ย่อยสักทีอะแกโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ย่อยสักทีแก จะกลับแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะก็ ร้านนะคะร้านร้านนี้ชื่อว่าร้าน Enjoy นะคะอยู่ตรง เอ่อปปสนะคะปปสดินแดงนะคะตรงอุโมงค์นะคะถ้าเกิดไม่รู้ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้เออหาร้านเอง <laughs> ขี้เกียจบอกนะคะเข้าใจไหมบอกว่าอยู่ข้างปวสติดกับปวสเลยนะคะก็ไปแล้ววันนี้นะคะเหนื่อยลำบากตากตำมาทั้งวันแล้ววันนี้ก็ไม่มากินคนเดียวนะคะ มากินกับทีมงาน <laughs> ทีมงานด้วยกันนะคะจะได้ใส่เสื้อแตกต่างนะคะเพราะว่า อันนี้เป็นเสื้อสีอันนี้เป็นเสื้อกอนอนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย